สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปายขายฟอร์ดวันนี้ปายจะพาลูกค้ามาพบกับรุ่น Everest นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 1,894,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของ Everest นะคะ แต่ว่าจริงๆ ตัวนี้จะมี Everest Wildtrak ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งที่จะท็อปไปกว่านี้ แต่ว่าเจ้าก่อนหน้านี้นะคะ ที่มี Everest Titanium อยู่ตัวเดียวก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะที่เป็นตัวท็อปที่สุด ตัวนี้เป็นขับ 4 นะคะ นี่ ไปชมกันว่าแต่งอะไรกันมาบ้าง นี่ อย่างแรกเลยเจ้านี้จะเป็น Victor ค่ะ เป็นชุดแต่งตัวใหม่ล่าสุดเลย อัปเดต 2024 เลย เจ้าตัวกระจังหน้าก็จะเป็นของ Victor นะคะ ตัวนี้เป็นของ Victor ทั้งชุดเลย อย่างแรกเลยกระจังหน้าเขาจะมีไฟสีส้ม 3 จุดมาให้ด้วย นี่ สวยมากๆเลยนะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวรวงผึ้งจะเป็นซี่ถี่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านี่จะมีกล้อง 360 องศาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ แล้วกล้องตัวนี้นะคะ ก็จะมีน้ำฉีดขึ้นมาเพื่อล้างตัวเลนส์กล้องด้วยนะคะ อยู่ทางด้านนี้เลย เห็นไหมเล็กๆอยู่ตรงนี้ ฉีดล้างได้ตลอดเวลา ก็คือลูกค้าไม่ต้องแบบว่าคอยไปเอาผ้าเช็ดหรืออะไรเงี้ยเวลามันเลอะ แล้วก็ตัวกันชนหน้าของเขานะคะ กันชนหน้าของเขาก็จะเป็นของตัว Victor เลยนะคะ ตัวนี้ทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถเป็นสีเทาดำนี่กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาดำด้วย ด้านข้างนี่ ตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอก แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะ เราก็จะเว้าตรงเซ็นเซอร์ให้มาให้ด้วย เราจะไม่ได้บัง ด้านข้าง นี่ มาดูด้านนี้กัน ไฟข้างๆนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวปายจะขึ้น insert ไว้ให้ทางด้านบนนะคะ ว่าเวลาเปิดไฟมาแล้ว ไฟมันจะเป็นสีอะไรแบบไหน นี่ ไฟสวยมาก ตัวไฟของเขานะคะ จะเป็นไฟ Matrix LED นะคะ เป็นไฟอัจฉริยะ นี่ เวลาลูกค้าไปอยู่ในที่มุมมืดอย่างเงี้ย ไฟก็จะติดขึ้นมาให้เอง โดยที่จะไม่ได้รบกวนรถทางด้านหน้าที่สวนเข้ามานะคะ เพราะว่าเราจะหักหลบให้ นี่ ด้านข้างไปชมกัน นี่ ตัวคิ้วล้อของเขานะคะ จะไม่ใช่คิ้วล้อหนาๆนะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบว่าความสวยกำลังดีเลย นี่ ด้านล่างนะคะ มาชมล้อกันล้อของเขานะคะ จะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้สเปคยางจะอยู่ที่ 255/55 R20 นะคะ สเปคยางตัวนี้ทำมาเพื่อ Everest โดยเฉพาะเลยนะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 20 เลยเดิมๆ ด้านข้าง นี่จะมีสัญลักษณ์คำว่า by turbo เห็นไหม แล้วก็ตัวกระจกของเขานะคะ จะเป็นสีออกบอลๆเลยเห็นไหมสีเงินเงินเพื่อตัดกับสีตัวรถ เพราะว่าถ้าตัวนี้เป็นไทเทเนียมก็จะเป็นชุดแต่งสีออกบอลเงินหมดเลย แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมมีกล้องมาให้ด้วย เพราะว่าตัวนี้มีกล้องรอบคัน แล้วก็มีสัญลักษณ์ blind spot มาให้ตรงนี้เตือนกัน แล้วก็ด้านข้างค่ะ ตัวนี้เห็นไหมถ้าสมมุติว่าเราจะเปิดรถนะคะ เราก็แค่คล้องมือเข้าไปแบบนี้ นี่ แล้วก็ดึง แต่ว่ากุญแจต้องอยู่ในระยะ 1 เมตรนะ นี่ ตอนนี้กุญแจอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปชมด้านในกัน ด้านในของเขานะคะ ตัวนี้จะตกแต่งด้วยไม้ เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นไม้สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ นี่ แล้วก็ตัวห้องโดยสารด้านในก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะ นี่เดินด้ายดำเหมือนกัน ก็จะสวย แล้วก็ตัวจอของเขานะคะ ให้มาเป็นจอขนาดใหญ่เลย ตัวนี้จะเป็นจอ Sync 4A นะคะ เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะคะ ดู GPS ได้ เปิดเพลง ปรับอุณหภูมิ ปรับไฟภายในรถอะไรเงี้ย สามารถปรับได้จากจอตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็เราสามารถปรับแอร์นี่ปรับแอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับแรงลมจากทางด้านนี้ได้เลยปุ่ม2ปุ่มนี้ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากทางด้านนี้เลยนะคะ ด้านซ้ายนี่มาชมกัน เห็นไหม เราให้ที่วางของมาเยอะมากนี่กดแค่ครั้งเดียว มีที่วางของได้ทั้งหมด2ช่องนะ คือวางของได้แน่นมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแอร์ของเขาจะเป็นรูปรังผึ้งอย่างนี้เลย แล้วก็ทางด้านนี้จะมีที่ใส่น้ำมาให้ด้วย นี่วางแก้วน้ำแล้วก็ตัวเกียร์ของเขานะคะ จะเป็นเกียร์อัจฉริยะเกียร์ e-shifter นะคะ แล้วก็เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า นี่ ตัวหน้าจอของเขานะคะ ให้มาขนาดใหญ่มาก ขนาดกว้าง แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-pass นะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้จริงๆแล้วมี moonroof ด้วยนี่ แต่ว่าไม่ได้เปิด เดี๋ยว insert ให้ดูนะคะนี่แล้วก็ทางด้านนี้สามารถปลดล็อกหรือว่าล็อกได้ทางนี้ได้เลยนะคะ ไปชมด้านหลังกัน ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ นี่ ตัวนี้จะมีแอร์หลังมาให้ด้วย แล้วก็ เราสามารถ ปรับแอร์ได้จาก อุณหภูมิได้จากด้านหลังเลยนะคะ นี่เราสามารถปรับหมุนได้เองเลย แล้วก็ทางด้านบน moonroof จะยาวมาถึงคนนั่งหลังเลยนะคะนี่ ฝาถังน้ำมันเปิดปิดทางนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ล็อกรถอยู่ก็เลยเปิดไม่ได้ แล้วก็ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เราสามารถเปิดปิดได้ทั้งหมด 4 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 ก็คือสามารถปลดล็อกได้จากทางด้านหลังได้เลย ก็คือกดคลิก 2 ครั้ง แล้วมันก็จะเปิด นะ อันนี้คือวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 ก็คือ เดี๋ยวปิดให้ดูก่อน วิธีที่ 2 เปิดจากระหว่างคำว่าตัว R กับตัว E ตรงนี้ กดแค่ครั้งเดียว ก็เปิดแล้ว เห็นไหม วิธีที่ 3 จะเป็นการเตะเปิดนะคะ ลูกค้า มองนี่สัญลักษณ์คำว่า Victor ก็ได้ แล้วก็ เตะแค่ครั้งเดียวเข้าเร็วออกเร็วนะคะ แค่นี้ก็จะสามารถเปิดได้แล้ว แล้วก็วิธีสุดท้ายเราเปิดจากทางด้านคนขับนะคะ จะอยู่ทางด้านขวาล่าง ก็จะสามารถเปิดฝาท้ายได้เลย นี่ แล้วก็ความพิเศษของตัวเจ้า Everest Titanium นะคะ คือ เบาะตอน 3 เราเป็นไฟฟ้า เห็นไหม นี่ ทั้งซ้ายและขวา เป็นเบาะไฟฟ้าหมดเลย แล้วก็เจ้าตัวนี้จะเป็นเบาะอัจฉริยะนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่ามีของ ที่แบบว่าขัดอยู่หรือว่าติดอยู่ในเบาะด้านล่าง ก็คือเบาะจะเด้งกลับมาทันที ถ้าสมมติว่ามีของอยู่ข้างใต้ นี่ สะดวกมากไม่ต้องใช้แบบว่ามือดึงหรือว่าอะไรเลย ตัวนี้ใช้แค่ 2 นิ้วกดสบาย นี่ ตัวนี้นะคะก็จะมีชุดแต่ง Victor มาให้ทางด้านหลังด้วย จะให้มาเป็นท่อคู่เห็นไหม แล้วก็กันชนท้ายเขาก็ทำมาสีเดียวกับตัวรถเลย ตัวไฟนะคะจะเป็นไฟท้ายของ Mustang นะคะ นี่เอามาใส่ในตัว 7 ที่นั่ง ราคา1.8 ล้านได้ไฟตัว Mustang เลยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์เอเวอเรสต์จะเป็นนี่เขาจะแต่งด้วยสีแบบเงินเงินชุดแต่งเงินเงินแบบนี้ ตัดเลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ7ที่นั่ง หรือไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะคะ สามารถทักหาปายทางด้านไลน์ทางด้านล่าง หรือไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรที่ปายทิ้งไว้ให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทักมาหาปายได้เลยปายพร้อมตอบ 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้ปายลาไปกับคลิป Everest นะคะ แต่งจัดเต็มแบบนี้สวยๆแบบนี้ทักมาหาปายได้เลยนะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ